ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมพร้อมกันสามครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปตั้งใจถวายผ้าป่าพร้อมกัน อิมานิ มะยัง ภันเต ปังสุกูละจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูละจีวรานิ สะปริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าป่า กับเครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชวิสุทธิประชานาถ ขอจงได้รับผ้าป่ากับเครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความเป็นมงคล แก่ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาต้นผ้าป่าให้หลวงพ่อพิจารณาที่มี